นั่งห้างกระหังกลางดงสมิง ดนัยเป็นคนบ้านนอกคอกนาที่สอบได้ทุนเข้ามาเรียนในเมืองบางกอกได้ และมันก็ทำให้เขาได้รู้จักและสนิทสนมกับเพื่อนคนหนึ่งมีชื่อว่าโชค ซึ่งฐานะทางบ้านร่ำรวย และก็เป็นคนเมืองกรุงโดยกำเนิด ตอนนั้นเขาจำได้ว่าเรียนกันอยู่ปี 3 และพอปิดเทอมเขาจะต้องกลับมายังบ้านดงดินดำของทุกๆปี เฮ้ยดนัยแกจะกลับบ้านวันไหนวะ ข้าขอไปด้วยคน ข้าเองก็ยังไม่รู้เลย คิดว่าคงไม่เกิน2 วันนี่ละ ถ้าแกจะไปด้วยก็เตรียมตัวแล้วกัน แต่ข้าบอกไว้ก่อนที่บ้านป่าดงดอย มันไม่มีอะไรสะดวกสบายหรอกนะ ข้านึกอยากจะไปนั่งห้าง เห็นแกเล่าแล้วมันน่าสนุกดีว่ะข้าชอบ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ เพราะที่หมู่บ้านของข้ามีพรานฝีมือฉกาจอยู่คนหนึ่ง แกอายุมากแล้ว ชื่อพรานบุญยืน แกนิสัยดีแต่ไม่สูงสิงกับใคร เป็นพรานฝีมือดีของหมู่บ้านเลยละ ถ้าไม่นับรวมพรานมิ่งกับพรานบุญมีที่คิวยาวไม่ค่อยจะว่าง นี่ถ้าเองพร้อม วันมะรืนนี้เราก็ออกเดินทางกันเลย เมื่อถึงเวลานัดสองเกลอในวัย20 เศษก็มาเจอกันที่สถานีขนส่ง และกว่าจะเข้าถึงหมู่บ้านดงดินดำก็ทำเอาเกือบเที่ยง พอลงจากรถดนัยก็พาไอ้โชคมันเดินลัดล้อไปตามทางเล็กๆ มุ่งตรงเข้าสู่หมู่บ้าน กว่าจะมาถึงก็เล่นเอาทั้งคู่ท้องร้องกันเลยทีเดียว เดินผ่านร้านค้าของป้าวันดี แกก็ร้องทักขึ้นมาว่า
อ้าวไอ้นายเอ็งกลับมาเยี่ยมบ้านเลยวะว่าแต่เอ็งกลับมานี่ได้เขียนจดหมายมาบอกนางสีแม่เอ็งหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ไม่หรอกป้า ฉันกลับมาวันไหน แม่ก็อยู่แต่บ้านนั่นแหละร้อยวันพันปีก็ไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย
เฮ้เอ็งก็ว่าไปทั้งนางสีไอ้บุญตาและก็อีคำลาน้องสาวของเอ็งมันไม่อยู่บ้านกันหรอก
อ้าว จริงเหรอป้า แล้วพ่อแม่ของฉันแกไปไหนกันล่ะ แล้วไปเมื่อไหร่
ก็ไปกันเมื่อวานเห็นว่าจะไปเยี่ยมตาเองที่เมืองลพบุรีนะเองก็ตามไปสิ
อ๋อ ไม่ละป้า ฉันกับเพื่อนมีอะไรที่จะต้องทำ ฉันไปก่อนนะ หลังจากนั้นสองหนุ่มก็เดินไปที่บ้าน ซึ่งเป็นบ้านยกใต้ถุนสูง เพราะกันสัตว์ร้ายและก็ขโมย เฮ้ยนาย แล้วนี่พ่อแม่เองไม่อยู่แล้ว เราจะไปนั่งห้างกันยังไงวะ ทำไมจะไม่ได้ล่ะวะ ข้าจะพาเองไปที่บ้านของตาบุญยืน แต่เดี๋ยวข้าขอหาบันไดก่อนนะ พอเจอบันไดที่ซ่อนไว้ ก็เอาของขึ้นไปเก็บ เข็นรถจักรยานของพ่อออกมา มาเว้ยโชคขึ้นมาซ้อนท้ายเดี๋ยวข้าจะพาเองไปหาตาพลานบุญยืนเมื่อไอ้โชคขึ้นซ้อนท้ายแล้วดนัยก็ออกแรงปั่นโอ้โหนี่เองจะปั่นให้มันดีๆหน่อยไม่ได้หรือไงวะไอ้นายตับไตไส้พุงข้าพันกันอีลุงตุงนางไปหมดแล้วโถ่เอ้ยข้าก็ปั่นดีแล้วนี่นาทนเอาอีกหน่อยเถอะวะนั่นไงบ้านตาพลานอยู่ข้างหน้านี้แล้วเมื่อทั้งคู่จอดรถจักรยานไว้ที่นอกรั้วบ้านแล้วจึงเดินเข้าไปด้านในตาพลานตาพลานบุญยืนอยู่ไหมเงียบไม่มีเสียงตอบรับจากคนด้านในแต่กลับมีกลิ่นอับๆเหมือนสัตว์ตายจนไอ้โชคต้องยกมือขึ้นมาปิดจมูกโอ้โหนี่มันกลิ่นอะไรวะเหม็นชิบหายเลยวะไอ้บ้าบ้านนายพลานก็เป็นแบบนี้ละมันก็จะมีกลิ่นเนื้อตากแห้งที่ยังไม่แห้งดีหรือพวกสัตว์อะไรเทือกนั้นที่แกเก็บไว้นะดนัยบอกเพื่อนไปอย่างมีเหตุผลและโชคเองก็พยักหน้าเข้าใจเฮ้ยสงสัยแกจะไม่อยู่แล้วหรอวะอาจจะเข้าป่าไปแล้วก็ได้โถเอ้ยน่าเสียดายจริงๆถ้าแบบนั้นพวกเรากลับก่อนดีกว่าว่าและเมื่อทั้งสองหันหลังแต่ยังไม่ทันจะก้าวเดินสายลมวูบหนึ่งพร้อมกับเสียงอันแหบพลาของชายชราก็ดังขึ้นจนทั้งคู่สะดุ้งโหยง
นี่พวกเองเป็นใครมาหาข้ามีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ
เมื่อดนัยหันหน้ามาก็พบกับพลานบุญเยือนที่อยู่ห่างจากพวกเขาเพียงแค่3 วาแต่อะไรก็ไม่เท่ากับคนเจ้ากรรมมันพร้อมใจกันลุกตั้งชูชันไปทั่วทั้งตัวไอ้โชคเองก็เช่นกันทั้งสองยกมือขึ้นลูบแขนตัวเองป้อยๆอ๋อคืออย่างนี้นะตาฉันเป็นลูกแม่สีกับพ่อบุญตาที่ไปเรียนอยู่เมืองบางกอกนะตาจำฉันได้ไหมฉันไอ้นายยังไงล่ะ
ข้าจำได้แล้วละว่าแต่เองเถอะมาหาข้าที่นี่มีธุระอะไรอย่างนั้นเหรอ
คืออย่างนี้นะตาพวกฉันสองคนอยากจะไปนั่งห้างส่องสัตว์กันนะ
อ๋ออย่างนั้นเองหรอกเหรอได้สิพรุ่งนี้พวกเราก็ออกเดินทางกันตั้งแต่เช้าไปโป่งไกลๆแค่นี้ก็พอแค่สองสัตว์พวกเองกลับไปเตรียมข้าวของกันได้เลยแค่คืนสองคืนคงจะเบื่อกันแล้วละว่าแต่อาวุธของพวกเองคงจะมีแล้วนะ
โอ้เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงหรอกตาฉันจะเอาปืนลูกซองของพ่อไปส่วนเพื่อนฉันมันก็มีปืนพกสั้นมาด้วยว่าแต่ตาเธอจะคิดเท่าไหร่ล่ะครับ
ข้าคิดคืนละ100 บาท
ถ้าแบบนั้นก็ได้ครับไม่มีปัญหา2 คืนก็200แค่นั้นไอ้โชคกล่าวพร้อมกับยื่นธนบัตรฉบับสีแดงด้านหลังเป็นรูปช้างให้กับตาพลานบุญเยือนแกรับมันมาก่อนที่จะแหงนหน้าขึ้นมามองท้องฟ้าด้วยสีหน้าเป็นกังวลก่อนที่จะรีบไล่ให้สองหนุ่มรีบกลับไป เฮ้ยไอ้นายเอ็งว่าตาพรานคนนี้แกดูแปลกๆไหมวะจะไปจะมาก็เหมือนจะหายตัวได้โอ้ยข้าก็ไม่เห็นว่ามันจะแปลกตรงไหนเลยพวกนายพรานเขาก็ปราดเปรียวว่องไวมือตีนก็ต้องเบากันแบบนี้ละขืนอึกกระทึกคึกโครมสัตว์ป่ารู้ตัวก็หนีกันไปหมดสิวะหลับได้แล้วเองนะเดี๋ยวก็ตื่นสายให้คนแก่รอนานมันจะไม่ดีเอานะคืนนั้นคนทั้งคู่นอนหลับๆตื่นๆจนกระทั่งตี 5จึงได้ลุกขึ้นมาล้างหน้าล้างตานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็กินกาแฟเวลาก็เลยผ่านจนเกือบ6 โมงเช้าทั้งสองจึงรีบกันไปตามนัดก็เห็นว่าพรานบุญยืนแกรออยู่ก่อนแล้ว
อ้าวมากันแล้วเหรอไปไปสายแล้วเดี๋ยวจะร้อน
พอพูดจบก็ออกเดินนำคนทั้งคู่ไปด้วยท่าทางที่คล่องแคล่วมีดก็คอยกวัดแกว่งตัดหญ้าตัดหนามที่เกะกะขวางทางเดินสองหนุ่มทั้งเดินทั้งวิ่งก็ยังไม่ทันแก่พากันหอบจนซี่โครงบาน แล้วนี่อีกไกลไหมครับตา
อีกไม่ไกลก็ถึงแล้วเดี๋ยวข้าจะล่วงหน้าไปก่อนเอ็งสองคนตามมาก็แล้วกันนะข้าจะตัดต้นไม้เป็นเครื่องไม้ไว้ให้รับรองไม่หลงหรอก
ได้ยินเช่นนั้นทั้งสองก็พยักหน้ารับคำแทบจะพร้อมกันหลังจากที่พักนั่งกินน้ำกินท่ากันแล้วทั้งสองก็ออกเดินตามทางที่พลานบุญยืนแก้ทำไว้ให้ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงต้นไม้ใหญ่สองต้นที่อยู่ห่างกันราว10 เมตรด้านบนนั้นมีห้างเก่าที่ขัดไว้ถึงสองห้างอ้าวนั่นมาห้างของใครกันล่ะตา
อ๋อห้างของพรานในหมู่บ้านของเรานั่นแหละข้าขึ้นไปสำรวจดูแล้วยังใช้การได้อยู่เพียงแต่ต้องซ่อมแซมนิดหน่อยเอ็งสองคนรอข้าอยู่ที่นี่แหละข้าจะออกไปหาเชือกเถาวัลย์แล้วก็หาไม้มาซ่อมห้างจะได้ทันขึ้นไปนั่งกันก่อนมืดค่ำ
ถ้าแบบนั้นให้พวกฉันสองคนไปช่วยแบกไหมตา
ไม่ต้องไม่ต้องเงิน200นะมันทำให้ข้ากระปี้กระเป๋าโขอยู่หรอกวะ
แกพูดแกมหัวเราะแล้วก็เดินหายลับไปอย่างรวดเร็วเพียงแค่อึดใจเดียวก็กลับมาแล้วก็ลงมือซ่อมห้างด้วยความคล่องแคล่วว่องไว
เอ็งสองคนอยู่ที่ห้างนี้นะข้าจะไปอยู่ห้างโน้นเพื่อง่วงนอนจะได้นอนกันสบายสบายพอดึกดึกมันหนาวหน่อยข้าก็จะลุกขึ้นมาสูบบุหรี่ไฟแดงวาบวาบกลัวจะรบกวนพวกเองเสียเปล่าๆจำไว้นะไม่ว่าจะรู้จะเห็นอะไรก็ห้ามลงจากห้างเป็นอันขาดต้องรอให้เช้าพระอาทิตย์ขึ้นก่อนรู้ไหมอะ
เมื่อซักซ้อมความเข้าใจกันแล้วต่างคนก็ต่างแยกย้ายไปอยู่กันคนละห้างพรานบุญยืนลงมาจากห้างแล้วก็ร่ายคาถาอาคมขลังของแก จากนั้นก็ขีดขีดเขียนเขียนอยู่ใต้ห้าง แล้วก็เดินไปยังต้นไม้ที่แกจะนั่ง แกทำแบบเดียวกันก่อนที่จะปีนขึ้นไปบนห้าง เพราะเวลานี้บรรยากาศรอบข้างมันเริ่มจะมืดคลึ้ม เสียงจักจั่นลองในร้องกันเซ็งแซ่ได้เพียงพักเดียว ไอ้โชคสะกิดดนัยเพื่อนรัก เออนะข้ารู้แล้ว อาการแบบนี้มันน่าจะมีสัตว์ใหญ่เข้ามา เอ็งไม่ต้องกลัว แล้วก็อย่าเพิ่งยิงอะไรซีซัวเชียวนะข้าบอกให้ยิง เอ็งค่อยยิงเข้าใจไหม เหตุที่ดนัยพูดเช่นนั้น เพราะเมื่อก่อนที่จะย้ายไปเรียนที่บางกอก ก็เคยขอพ่อตามเข้าป่ามาหลายครั้ง แล้วก็เป็นสายเลือดนายพลานจึงคุ้นเคยกับป่าดงในการใช้ชีวิตในพงไพรเป็นอย่างดี แต่ทันใดนั้นนั่นเองก็ได้ยินเสียงเดินแสกสากมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แล้วร่างดำตะคุ่มในความมืดก็ปรากฏ มันเดินเข้ามาใกล้ แล้วก็หยุดยืนอยู่ใต้ต้นประดู่ใหญ่ที่ทั้งสองนั่งอยู่ คนทั้งคู่แทบจะลืมหายใจ ร่างนั้นมันช่างคุ้นตาของดนัยเสียเหลือเกิน แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งโหยง เฮ้ยไอ้นายพาเพื่อนขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมล่ะวะ กลับมาเยี่ยมบ้านแล้ว แต่กลับมาอยู่บ้านอยู่ช่อง จนแม่ของเองต้องให้ข้ามาตามถึงในป่าที่มืดมืดค่ำๆแบบนี้ ลงมาแล้วก็กลับบ้านกับข้าเดี๋ยวนี้ ดนัยทั้งงุนงงและทั้งดีใจที่ได้เจอพ่อ แต่ก็ไม่วายสงสัย มันอาจจะเป็นเสือสมิงแปลงกายมาก็ได้ ตามคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ อ้าวพ่อ ฉันนึกว่าใคร มันดึกมากแล้วนะ ออกจากป่าค่ำๆมืดๆ มันอันตรายจะตาย พ่อขึ้นมาอยู่บนห้างกับพวกเราดีกว่า ไม่ ข้าไม่ขึ้นไป ข้าบอกให้เองลงมา ก็รีบลงมาสิวะ ทันใดนั้นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้นมาจากทางห้างของพรานเฒ่าบุญเยือน เสียงโฮกหึมก็ดังขึ้นมาติดๆกัน และที่น่าตกใจไปยิ่งกว่านั้นก็คือ ร่างของพ่อดนัยตอนนี้ได้แปลเปลี่ยนไปเป็นเสือโคร่งลาย ยาว8 ศอก ยืนคำรามแยกเขี้ยวขาวอย่างน่ากลัว ไฟฉายทั้งสองกระบอกหลุดออกจากมือ มันหล่นลงกระทบผืนเสียงดังพลากแล้วก็ดับไป ในขณะที่คนทั้งสองก็ตกอยู่ในอาการหวาดกลัวจนฉี่แทบราด ท่ามกลางแสงสลัวจากดวงจันทร์ที่มีหมู่เมฆบดบังทำให้มองอะไรไม่ค่อยจะชัด ก็ได้มีบางสิ่งบางอย่างบินอยู่บนท้องฟ้า มันโฉบลงมาอย่างรวดเร็ว แต่ก็น่าแปลกมันมีดวงไฟสว่างวูบวาบที่ใบหน้า แต่ด้วยว่ามันไม่นิ่งจึงมองไม่ชัดว่ามันส่องออกมาจากตรงไหน มันตรงเข้าเล่นงานไอ้เสือสมิงจำแลงนั่นเสียงบางสิ่งบางอย่างฟาดกับอะไรหนักๆเสียงดังตึบๆสลับกับเสียงร้องคำรามนั้นดังอยู่ไปมาบางทีก็มีเสียงกรีดร้องคล้ายเสียงของนกแต่ฟังดูแล้วมันก็คล้ายเสียงคนภาพการต่อสู้กับเสืออย่างอุตลุดที่คนทั้งสองได้พบเห็นมันชวนให้ขนลุกขนพองแต่เจ้านกยักษ์ประหลาดรูปร่างคล้ายคนที่มีดวงตาสีแดงก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำถูกกระชากจนล้มลงแต่เมื่อสมิงร้ายกระโจนเข้าใส่ไม้จะปลิดชีพทีเดียวให้แด่ดิ้นเจ้ากระหังเฒ่าที่นอนสิ้นท่าอยู่นั้นก็ยกสากตำข้าวขนาดใหญ่ที่เป็นอาวุธประจำกายขึ้นกระทุ้งไปยังใบหน้าของมัน แรงปะทะจากพละกำลังของทั้งคู่ทำเอาพวกมันถึงกับหมุนคว้างไปคนละทิศละทาง
<laughs> ไอ้กระหังเทามึงนี่ยังฤทธิ์มากเหมือนเดิมเลยนะ มากไม่มากก็ประมือกับแกได้แล้ววะไอ้สมิงชั่ว
ฮะ ว่ายังไงนะกระหังอย่างนั้นเหรอพูดได้เพียงเท่านั้นทั้งคู่ก็สติวูบลงไปในทันทีเจ้าสมิงร้ายพลิกเกมขึ้นมาเป็นฝ่ายรุกมันตะปบกรงเล็บใส่กระด้งใหญ่ของกระหังเฒ่าเสียงดังคว้าเลือดสีแดงไหลทะลักออกมาในทันทีแขนและกระด้งได้รับบาดเจ็บจนทำให้กระหังเฒ่าไม่สามารถจะบินหนีได้มัจจุราชหมายจะขย่ำเหยื่อทีเดียวให้จมข่มเขี้ยวแต่ในขณะที่ข่มเขี้ยวจะไปฝังที่ข้างลำคอของกระหังเฒ่าแกก็รวบรวมเรี่ยวแรงสะบัดตัวเฮือกสุดท้ายฝังข่มเขี้ยวลงที่คอเสือสมิงด้วยเช่นกันต่างฝ่ายก็ต่างกัดไม่ยอมปล่อยในที่สุดกระหังเฒ่าก็เป็นฝ่ายแน่นิ่งไปร่างของกระหังได้กลับกลายมาเป็นพลานเฒ่าบุญยืนที่นอนเลือดโทรมกายเจ้าสมิงร้ายเมื่อเห็นว่าเหยื่อของมันแน่นิ่งไปแล้วมันก็กัดแทะกินสะโพกและหน้าท้องลากเครื่องในออกมากินจนอิ่มหนำแล้วก็เดินหายลับเข้าไปยังชายป่าแต่ทว่าบัดนี้ร่างกายของเจ้าสมิงร้ายกลับมีบางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นน้ำลายของผีกระหังพลานเฒ่าที่ฝังคมเขี้ยวลงไปยังคอของมันนั้นและอีกทั้งการกินเนื้อกระหังมันทำให้สมิงร้ายรู้สึกมีพละกำลังมากขึ้นอย่างมหาศาลเพราะในราตรีนี้ที่บังเอิญเป็นวันเพ็ญวันเสาร์ที่5อำนาจมืดจึงผนึกกำลังและจะเป็นปีศาจร้ายที่น่ากลัวที่สุด ช่วงเช้าของวันนี้นางศรีนายบุญตากับลูกสาวออกจากลพบุรีกลับมาที่บ้านก็เกือบเที่ยงแล้วก็รีบรุดกลับมาเมื่อได้ข่าวจากร้านค้าว่าลูกชายและเพื่อนกลับมาที่บ้านแต่เมื่อมาถึงก็ต้องตกใจเมื่อพบกับจดหมายที่นายเขียนเอาไว้ คำลาแกรีบอ่านจดหมายให้พ่อกับแม่ฟังแล้วได้จ้ะแม่เนื้อความในจดหมายเขียนเอาไว้ว่าพ่อกับแม่ถ้ากลับมาไม่เจอผมไม่ต้องตกใจผมกับเพื่อนจะออกไปนั่งห้างกับพลานบุญยืนวันสองวันก็จะกลับแล้วก็ลงชื่อดนัยในท้ายจดหมายโถเอ้ยไอ้นายพี่บุญตารีบไปตามลูกสิไปขอให้พลานมิ่งกับพลานบุญมีให้ออกไปตามลูกเรามันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วไม่รู้ว่าป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างใช้เวลาเพียงไม่นานหลังจากที่ได้แจ้งข่าวลุงบุญตาพลานมิ่งพลานบุญมีและก็ผู้ใหญ่คงรวมเป็น4คนก็มุ่งหน้าเข้าป่าตามแกะรอยไปได้ไม่ยุ่งยากนักเพราะได้มีการฟันกิ่งไม้เป็นทางให้เห็นอยู่เป็นระยะยิ่งใกล้จะถึงห้างเก่าที่พลานทั้งสองรู้ว่าอยู่ไม่ไกลแล้วกลิ่นสาบสางของสัตว์ตายก็โชยเข้ามากระทบจมูก
พี่มิ่งข้าว่า ไม่ต้องพูดพี่รู้แล้วนี่พลานทั้งสองข้าได้กลิ่นไม่ดีเลยใจเย็นๆเถอะนะพี่บุญตามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่พวกเราคิดก็ได้นะ
พูดแล้วพลานมิ่งก็ยิงปืนขึ้นฟ้านัดหนึ่งพร้อมกับร้องตะโกนนำไปก่อน
ไอ้นายไอ้นายโว้ยได้ยินหรือเปล่าเนี่ย
เสียงกู่ร้องดังใกล้เข้ามาทั้งสองก็กู่ร้องตอบกลับไปด้วยเสียงอันสั่นเทาช่วยด้วยพวกข้าอยู่นี่อยู่ทางนี้เมื่อได้ยินเสียงกู่ตอบกลับมาทุกคนก็ถอนหายใจอย่างโล่งอกและเพียงชั่วครู่ก็โผล่พ้นออกมาจากแนวป่าพ่อพลานลุงผู้ใหญ่ฉันอยู่ทางนี้และเมื่อแน่ใจว่าเป็นคนที่ออกมาตามจึงรีบไต่ลงมาจากห้างแล้วก็พูดแทบไม่รู้เรื่อง สมิงพลานบุญยืนแกเป็นกระหังตายอยู่นั่นไงดนัยพูดละล่ำละลักพร้อมกับชี้มือไปยังซากศพที่บวมอืดแมลงวันตอมเหิงแล้วก็ส่งกลิ่นเน่าเหม็นไปทั่วบริเวณ
ถึงตาบุญยืนแกจะเป็นกระหังแต่แกก็ไม่เคยทำร้ายใครและก็ทำหน้าที่ของตัวเองจนถึงวาระสุดท้ายข้าทั้งสองคนจะแก้แค้นให้แกเองตาบุญยืนนี่พลานหมายความว่าถูกแล้วล่ะผู้ใหญ่รีบพาเด็กทั้งสองนี้กลับไปเถอะก่อนที่จะมืดค่ำมันอันตรายข้าสองคนจะนั่งซากอยู่ที่นี่เองเอาถ้าอย่างนั้นก็ตามใจไปกันเถอะว่าบุญตา
ผู้ใหญ่คงและลุงบุญตารีบพาสองหนุ่มเดินกลับไปยังหมู่บ้านด้วยความรีบร้อน
พี่มิ่งข้าว่ามันไม่ง่ายเลยนะงานนี้พลานบุญยืนแกมีวิชาอาคมแก่กล้าถ้าเกิดเจ้าสมิงนั้นมันกินแกเข้าไปแล้วเกิดว่ามันจะเป็นมากกว่าสมิงลา
พี่เองก็คิดเหมือนกันแต่พวกเราก็มีกันทั้งสองคนเรื่องใหญ่กว่านี้ก็ทำมาแล้วขอเพียงแต่พวกเราไม่ประมาทความดีก็จะคุ้มครองพวกเราเองพี่เชื่อแบบนั้นทั้งสองนายพลานคือพลานมิ่งและพลานบุญมีนั่งซุ่มกันอยู่คนละห้างเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าสำหรับการรอคอยจนความมืดเข้ามาปกคลุมทั้งสองจ้องเขม็งมองไปอย่างร่างของพลานบุญยืนสำหรับพวกเขาแล้วเคยนั่งซากแบบนี้มาหลายครั้งหลายคราจิตใจก็ย่อมจะเข้มแข็งอยู่เป็นธรรมดาในค่ำคืนนี้บรรยากาศดูจะเงียบสงัดวังเวงไม่มีแม้แต่เสียงของแมลงความอึดอัดในมวลอากาศมันทำให้ทั้งคู่ต้องระวังตัวเป็นพิเศษไม่นานนักก็ปรากฏเสียงแสกสากดังมาจากแนวป่าที่รกชัดมองเป็นฉากสีดำปกคลุมไปทั่วทั้งสองตั้งใจสดับรับฟังมือก็จับปืนในท่าเตรียมพร้อมสายตาที่ชินกับความมืดก็มองเห็นเงาตะคุ่มของอะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวออกมาจากมุมมืดไม่ผิดแน่เสียงสัตว์สี่เท้าพร้อมกับกลิ่นสาบสางเพียงไม่นานร่างลายเหลืองสลับดำก็ปรากฏขึ้นหัวของมันเท่ากระบุงใส่ข้าวดูแล้วมันน่าจะเกิน8 ศอกเพราะลำตัวที่ใหญ่ใหญ่กว่าที่ทั้งคู่เคยเจอมามันแงนเงยหน้ากระทบกับแสงจันทร์แล้วก็ส่งเสียงคำรามดังไปทั่วทั้งบริเวณก่อนที่จะเดินไปอย่างร่างของพลานเฒ่าแล้วก็กัดกินซากที่เหลือต่ออย่างไม่สนใจมนุษย์ที่กำลังเล็งปืนบรรจุกระสุนอาคมซึ่งผ่านการปลุกเสกมาถึง7 วันเดือนดับต่อให้เป็นพญาสมิงถ้าโดนยิงเข้ามีหวังสุดหวบภายในวินาทีเดียวและเมื่อเล็งได้ที่แล้วกระสุนก็ถูกปล่อยออกไปราวกับนัดกันไว้ เสียงกัมปนาทพร้อมกับเสียงร้องโห่คึมและตีแปลงไปมาจนฝุ่นตลบทั้งสองรีบบรรจุกระสุนนัดใหม่เข้าในรังเพลิงและเมื่อเงยหน้าขึ้นมามันก็อันตรธานหายไปจากที่ตรงนั้นเสียแล้วทั้งสองกลาดไฟฉายส่องดูก็เจอแต่ร่างของพลานเฒ่าที่นอนเนื้อกระจัดกระจายจากการที่มันเพิ่งจะมากัดกินใหม่ๆพรุ่งนี้พวกเราคอยติดตามมันไปข้าว่ากระสุนของพวกเราสองคนคงจะทำให้มันบาดเจ็บอยู่ไม่น้อยคืนนี้มันคงจะไม่เข้ามาอีกแล้วละค่ำคืนนี้พลานทั้งสองก็นั่งหลับนกอยู่บนห้างเสียงป่าเริ่มกลับมาเป็นปกติอีกครั้งและค่ำคืนนี้มันก็ไม่มีอะไรจนรุ่งสางเมื่อเสียงของไก่ป่าดังเส่งแซ่มาจากทั่วทุกทิศทั้งสองก็ลงจากห้างแล้วก็เข้าไปสำรวจที่ซากศพปรากฏรอยเลือดกองอยู่ที่พื้นกองใหญ่และขนที่หลุดร่วงอยู่เป็นกระจุกทั้งสองรีบแกะรอยตามรอยเลือดไป มันหยดไปเป็นทางและเริ่มที่จะแห้งไปบ้างแล้วแต่ที่ทำให้สองพลานต้องหันมามองหน้ากันเพราะอยู่ๆรอยเลือดมันก็หายไปได้อย่างไร้ร่องรอย
ฮะมันหายไปเหมือนกับบินได้เลยแต่เอ๊ะบินได้หรือว่าที่พวกเราคิดไว้
พลานมิ่งไม่ตอบน้องชายแต่สีหน้าเครียดลงไปอย่างถนัดตา
แต่พอคิดคิดดูแล้วมันเป็นเสือมันจะบินได้ยังไงถึงแม้ว่ามันจะได้ฤทธิ์อำนาจจากกระหังแต่ด้วยน้ำหนักตัวที่มันมากมันก็ไม่น่าจะบินได้แล้วถ้าตอนที่มันบินมันอาจจะอยู่ในร่างคนก็ได้นี่คำว่าเสือสมิงมันเจ้าเล่ห์จะตายแต่จะยังไงเสียพวกเราก็ต้องตามมันไปให้สุดล่าฟ้าเขียวแต่ตอนนี้พวกเราหาอะไรกินกันง่ายๆกันก่อนเถอะ
ว่าแล้วคนทั้งสองก็ล้วงเอาข้าวเหนียวของเมื่อวานที่เหลืออยู่นำมาย่างกินกับเนื้อเค็มพอประทังชีพอันเป็นความเคยชินของทั้งคู่อยู่แล้วตอนที่กินข้าวก็หารือกันไปด้วย
นี่พี่มิ่งคิดว่ามันจะกลับมากินซากอีกไหมมันก็ไม่แน่แต่มันบาดเจ็บเอาการอยู่มันอาจจะหลบไปรักษาตัวก่อนนะงั้นพี่มิ่งลองเข้าสมาธิตรวจดูมันก่อนดีไหม ข้าเองก็คิดเหมือนกันงั้นเองก็เฝ้าทางนี้ไว้คอยระวังให้ข้าด้วยก็แล้วกัน
ว่าแล้วพลานมิ่งก็นั่งลงกำหนดจิตให้ดำดิ่งลงสู่ห้วงแห่งสมาธิภาพป่าและการเดินทางไล่ไปเรื่อยจนมาถึงถ้ำแห่งหนึ่งปากทางเข้านั้นมีม่านเถาวัลย์ปกคลุมอำพรางไว้ภายในโถงถ้ำที่มืดมิดและก็เหม็นกลิ่นสาบรุนแรงเสียงครวญครางของคนบาดเจ็บดังแว่วออกมาจากด้านในของโถงถ้ำ
โอ้ยเจ็บข้าเจ็บเหลือเกิน
กายทิพย์ของพลานมิ่งที่สว่างไสวมีรัศมีอารามเปล่งประกายออกมานั่นเองที่ทำให้พลานมิ่งไม่สามารถกำบังกายได้เสียงคำรามดังโฮกหึมบ่งบอกให้รู้ว่ามันล่วงรู้ถึงการมาของตนก่อนที่จิตของสมิงจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้ามันเป็นชายฉกรรจ์รูปร่างสูงใหญ่ที่ดูๆไปแล้วจะสูงกว่าพลานมิ่งเสียด้วยซ้ำร่างกายของมันเป็นมนุษย์แต่มีขนสีส้มสลับดำไปทั่วทั้งตัวยืนสองขาคำรามอยู่ห่างจากพลานมิ่งไม่ถึง3 วามือของมันกุมใต้ราวนมที่มีเลือดไหลออกมาอย่างไม่หยุดพลานมิ่งระวังตัวอย่างเต็มที่เพราะรู้เล่ห์ของมันดีแต่ฉับพลันนั่นเองสิ่งที่พลานมิ่งไม่คาดคิดก็ได้เห็นประจักษ์แก่สายตาเมื่อปีกที่กลมมนมีรูปร่างคล้ายกระด้งก็ค่อยๆงอกออกมาจากกายทิพย์ของมันมันใช้ปีกอันนั้นฟาดไปยังดวงจิตของพลานมิ่งแต่ด้วยที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วเขาจึงได้เบี่ยงตัวหลบได้ทันยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับเจ้าสมิงร้ายขึ้นไปอีกคำรบ ตายเสียเถิดจงมอบดวงวิญญาณของมึงมาให้กูเสียดีๆอย่าให้ต้องออกแรงเพราะยังไงเสียมึงก็ไม่มีวันออกจากถ้ำสมิงของกูไปได้หรอก <laughs> ก็ให้มันรู้ไปสิวะว่าใครจะดีใครจะอยู่ สิ้นเสียงของพลานมิ่งก็ปรากฏงูไฟตัวมหึมาพุ่งไปยังร่างของสมิงกระหังที่พยายามใช้กรงเล็บจับพญางูไฟแต่ก็ไม่สามารถทำได้ฉับพลันนั้นเองพญางูไฟของพลานมิ่งก็พุ่งทะลุร่างของมันแล้วก็ตวัดรัดไว้อย่างรวดเร็ว เปลวเพลิงโลกันลุกท่วมร่างของสมิงร้ายกลุ่มควันมากมายที่พวยพุ่งออกมาจากร่างนั่นคือดวงวิญญาณของคนที่มันกลืนกินเข้าไปและหนึ่งในนั้นก็มีพลานเฒ่าบุญยืนแกยืนส่งยิ้มให้กับพลานมิ่ง
ขอบใจมากนะมิ่งเอ้ยขอให้จำเริญจำเริญเถอะ
พูดแล้ววิญญาณของแกก็ค่อยๆเลือนหายไป ไม่นานนักร่างของพลานมิ่งที่พลานบุญมีผู้น้องชายเฝ้าอยู่ก็สถานเหือพร้อมกับเม็ดเหงื่อเป้งๆผุดอยู่เต็มใบหน้า
เฮ้ยพี่มิ่งเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยไม่ข้าไม่เป็นไรเพียงแค่เหนื่อยนิดหน่อยเท่านั้นแล้วไอ้เสือสมิงนั่นล่ะพี่
เรื่องนั้นเองไม่ต้องเป็นห่วงข้าจัดการมาเรียบร้อยไปแล้วพลานบุญยืนและก็ทุกคนที่โดนมันดูดกลืนดวงวิญญาณก็ได้เป็นอิสระต่างก็ไปตามแรงบุญแรงกรรมของตัวเองจนหมดแล้ว
เฮ้ยหมดเรื่องก็สักทีงั้นพี่มิงก็นั่งพักผ่อนให้หายเหนื่อยก็แล้วกันเดี๋ยวค่อยไปจัดการฝังตะพานบุญให้เรียบร้อย
ทางด้านผู้ใหญ่เมื่อพาดนัยกับไอ้โชคกลับมาที่บ้านแล้วก็ให้มันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเพราะแต่ละคนถึงกับขี้เยี่ยวราดด้วยความตกใจก่อนที่จะพาไปหาท่านสมภารที่วัดและท่านเองก็เมตตารดน้ำมนต์ให้จนอาการขวัญหนีดีฝ่อหายเป็นปลิดทิ้งเมื่อพลานมิ่งกับพลานบุญมีออกมาจากป่าแล้วก็ได้เข้าไปแจ้งข่าวดีกับผู้ใหญ่ที่บ้านก่อนที่จะกลับไปที่เรือนของตัวเองที่ตอนนี้ยายน้อมผู้เป็นแม่ได้ตาเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอลูกทั้งสองแล้ว เวลาผ่านไปจนกระทั่งเย็นผู้เฒ่าผู้แก่และคนในหมู่บ้านก็มาร่วมผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเรียกขวัญให้เด็กหนุ่มทั้งสองรวมไปทั้งสองพลานประจำหมู่บ้านฉันกับไอ้โชคต้องขอขอบคุณพลานทั้งสองด้วยนะที่ออกไปตามหาและก็ช่วยกำจัดสมิงได้
ไม่เป็นไรหรอกถ้าอยากจะนั่งห้างก็อยู่ต่อได้เดี๋ยวข้าสองคนจะพาไปเที่ยวเอง
ไม่ล่ะครับผมทั้งสองคนคงจะเข็ดไปอีกนานเลยละไอ้โชคพูดด้วยอาการที่หวั่นหวาดอยู่ไม่หายและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ